สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer ครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมเครื่องบินกิจกรรมตัวรางวัลใหญ่ที่สุดนะครับจากกิจกรรม Summer Extreme ในเกม War Thunder นะครับผมนั่นคือ Su-25BM ครับเครื่องบินลำนี้ก็เป็นเครื่องบินกิจกรรม rank 7 กันเลยนะครับผมก็จะมี Base Rating อยู่ที่ 11.3 ครับ โดยเครื่องบินลำนี้ก็เป็นของประเทศคาซัคสถานนะครับผมโดยจะอยู่ในสายของโซเวียตนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ตัวลำนี้นะครับมีไฮไลท์เลยนะคือจรวด R73 นะครับ นี่นะครับผม R73 เนี่ยก็จะเป็น guide IR นะครับความสามารถ all aspect นะครับล็อกได้ ทุกมุมนะครับแล้วก็จะมี ECCM ด้วยนะครับผม เขียนไว้ว่า yes นะครับมี ECCM ระยะล็อก 8 กิโลนะครับและที่สำคัญก็คือทนแรง G สูงสุด 40G นะครับ ถือได้ว่าสูงมากๆเลยนะครับบรรจุ R73 ไปได้สูงสุด 2 ลูกนะครับแล้วก็สามารถเอาคู่กับ R60M ได้นะครับโดย loadout ก็จะประมาณนี้ก็คือ ปีก pod นะครับ ปลายปีกสุดก็จะมีเอาไปแค่ R60MK ได้นะครับแล้วก็ที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็น R73 นะครับก็จะเลือกเอานะครับว่าจะเอาเซตระเบิดนาปาล์มหรือ rocket ต่างๆนะครับหรือจะเป็น R73 นะครับผม แล้วก็ลำนี้นะครับยังจะมีตัวระเบิดไกด์นี่ครับผม ก็จะเป็นระเบิดไกด์ KAB 500K นะครับก็เป็น500กิโลนะครับเป็น TV ไกด์นะครับ500กิโล เอาไปได้สูงสุด4ลูกนะครับ Modify นะครับถ้าใครได้มามันก็จะเป็นเครื่องสต็อกใช่ไหมฮะก็ถ้าอยากได้ R73 จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมจะอยู่ตรงแรง4นะครับอยู่ตรงนี้ซึ่งข้อดีก็คือมันไม่มีลูกศรชี้เหมือนพวกนี้นะครับ ซึ่งคุณสามารถ พอมาได้แรง3แล้วข้ามมาแรง4คุณสามารถวิจัยมันได้เลยนะครับผม เพราะมันไม่มีลูกศรชี้นะครับถ้ามันมีลูกศรชี้เนี่ยคุณจะต้องวิจัยไอ้พวกต้นก่อนนะครับแล้วก็ไล่ๆไปจนถึง ตัวที่คุณต้องการนะครับแต่อันนี้ไม่มีลูกศรชี้มันก็ พอคุณข้ามไปแรง4ได้ก็วิจัยได้เลยนะครับนี่คือข้อดีนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคกันหน่อยนะครับผม ก็ตัวเครื่องบินลำนี้นะครับก็จะติดปืน30มิลก็ตระกูล Su-25 แหละนะครับเป็น GSH 30มิลลิเมตร2ลำกล้องนะครับ fire rate 3,000 รอบต่อนาทีนะครับ บรรจุกระสุนไปได้อยู่ที่250 นัดนะครับมีนักบิน1นายนะครับโหมดของตัวเครื่องบินก็จะมีปืนก็จะมี CCIP นะครับ EEGS นี่น่าจะบั๊กนะครับเพราะว่ามันไม่มีเรดาร์ให้ล็อกนะครับ EEGS เนี่ยก็คือเวลาคุณล็อกเครื่องบินแล้วเนี่ย ถ้าหาก คุณปรับศูนย์เล็งไว้เนี่ยตัวเล็งปืนเนี่ยมันจะปรับให้ไปพอเหมาะกับตัวเครื่องบินให้เองนะครับ แล้วก็จะ rocket ก็จะมี CCIP ระเบิดก็จะมี CCIP แล้วก็ CCRP นะครับ RWR เป็นของตัว SPO 105 LM นะครับแล้วก็จะมี SPI แล้วก็ LDR นะครับก็จะเป็นเลเซอร์นะครับผม Max Speed ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 700 900ดิไม่ใช่ 700 โทษทีครับ 979 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมก็ในระดับความสูง 1,000 เมตรนะครับเพดานบินสูงสุด 11,000 เมตรนะครับ Turn Time 27.0 วินะครับ อัตราการไต่ระดับอยู่ที่ 80 เมตรต่อวิ ระยะ Take Off 850 เมตรนะครับ ที่เหลือ Loadout ก็จะเป็นเหมือนกับตัว Su-25 ทั่วไปเลยนะครับ แค่ไม่มี pod นะครับ อย่างตัว Su-25T มันจะมี pod นะครับ pod เล็ง แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่า โอ้โห pod มันจะไปเป็นเหมือนกับตัว Su-25K กับตัว Su-25 ธรรมดาหรือเปล่านะครับ เพราะว่า pod ไอ้2อันเนี้ยมันห่วยมาก ก็บอกได้เลยครับว่าดีกว่าที่คิดนะครับ pod มันโอเคกว่าที่คิดเยอะนะครับ มันสามารถซูมได้ไกลด้วยนะครับผม pod มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันโอเคกว่าพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเทียบกับเครื่องบิน CAS ใน rate เดียวกันเนี่ย ยังถือว่าห่วยอยู่นะครับ ไม่มี Night Vision ไม่มี Thermal อะไรเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันหน่อยนะครับ gameplay จะเป็น gameplay จากย้อนหลังจากของ live stream นะครับผมที่ได้ test ไปใน live stream จะขายหรือซื้อดีนะครับ จะไปดูตัวเต็มก็ได้นะครับ มีย้อนหลังให้ดูนะครับ แต่อันนี้ผมจะตัดไฮไลท์มาให้ดูกันนะครับผมไอตัว R73 เนี่ยจากที่ทดสอบมา มันก็หิว flare อยู่นิดนึงนะ คือมันตาม flare อยู่นะ เหมือนมัน แต่ที่เราได้เห็นที่ทดสอบไปก่อนหน้านี้ มันจะไม่หิว flare เลยใช่ไหม แต่มันจะหิว after burner แต่รอบนี้นี่เหมือนเขาจะแก้ให้ มันกิน flare พอสมควรครับ แต่ยังไม่ได้ test เยอะ test ไปประมาณ 2-3 ตา เพราะว่า BR มันสูงไปหน่อย ผมเช่าของเล่นมาก่อนใคร สวัสดีครับมาแล้ว สวัสดีครับ TR80A ดีไหม ก็เล่นสนุกดีนะครับ ถ้าใครชอบรถเร็วๆ แต่ข้อเสียก็คือไม่มี stabilizer ครับ เล่นลำบาก มาละมากันละ เนี่ย มันตาม flare อยู่นะครับ วิ่งไปหา flare เลย เห็นปะ ชน ชาติรวมเหรอ นี่ไม่โดน หลุดง่ายมากเลย อันนี้ after burner แสงชัดมาก ลองดูอีกรอบ 40G โอ้โห โอ้โห ไม่โดน คือเมื่อกี้ after burner ด้วยนะฮะ ยังหิว flare แบบ สุดๆอะ คือเหมือน AIM9L เอ้า เหลือ1 player อ่ะเรียบร้อย อ่ะแล้วเดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเล่นในโหมดรถถังดูหน่อยนะ ใน raid นี้ มันมีไอตัวระเบิดไกด์มาอันนี้มันได้ระเบิดไกด์มา ตัวรุ่น K เลยครับ ไอซู17ผมก็ไม่ได้เล่นเลยผมแค่วิจัยมันไว้เฉยๆ รอเครื่องบินใหม่มาในอนาคต จะลองยิงใกล้ๆดูหน่อยนะ4 กิโล เพราะบินตรงๆอย่างนั้นก็โดน AFK เหรอ ฐานไม่ทิ้งเลยนะเมื่อกี้29เนี่ยมิก29ก็หลุด โอ้โหแฝลูกเดียวก็ไปแล้วฮะ เอื้อ ยังรอดอยู่วะ <laughs> มันยังรอดอยู่ อ๋อโอเคพอร์ตได้อยู่ <laughs> ผมนึกว่าจะเป็นแบบ มุมมองหน้าเครื่องอันนั้นมันหนักเกิน อ๋อซูมได้ไกลอยู่ครับโอเคได้อยู่ได้อยู่ ไม่มี Night Vision ไม่มี Thermal นะ ก็เล็งๆอย่างนี้ไปเลย ไอ้บาม โอ้โห GBU โดนแต่ไม่ตาย อุ้ยรอดเฉย Ouch Ouch ปึ๊บปึ๊บ เอาเป็น KH 29ก่อนนะ KH 29T ผมเห็นลูก บั้งไฟลอยมา มันมีแซม2คันนะ เนี่ยมันซูมได้โอเคอยู่นะครับ ใกล้เกินว่ะ เครื่องบิน ปล่อย flare F16 ครับ โอ้ nice อ๋อแซมตรงนู้นตาย นี่ อุ้ย <laughs> ได้ปะไม่โดน มันไปล็อกดิน นี่ เออ เอ้า hello yo boy เอ้ย GBU ครับ โอ้มี SPA ลบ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  โอ้โห ไม่โดน ทรอ โอ้ nice โอ้ยอันนี้ซาก โอ้กระสุนหมด เรียบร้อย Z10 โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Su-25BM นะครับซึ่ง ตอนแรกเนี่ยก็หลายๆคนก็คงจะคิดว่า R73 มันจะค่อนข้างโหดเพราะว่ามันมี ECCM ด้วยนะครับผมแล้ว คือ Overload 40G แต่ปรากฏว่าจากที่เล่นมาเนี่ยมันหิว flare มากเลยครับอารมณ์เหมือน M9L เลย flare ลูกเดียว พุ่งไปหาเลยอ่ะ คือมันมี ECCM อ่ะนะครับ ECCM นี่มันสามารถแบบ มันพอมันล็อกแล้วเนี่ยมันจะล็อกอยู่ที่เครื่องเลยซึ่งตัวรบกวนมันเนี่ย มันยากที่จะหลุดนะครับผม แต่อันนี้นี่คือแบบ มีเหมือนไม่มี <laughs> นะครับผม หลุดได้ง่ายมากนะครับแต่เอาไปเล่น โหมดรถถังเนี่ยมันโอเคกว่าที่คิดเลยนะตอนแรกผมนึกว่ามันจะเล่นยากนะครับพอเอาไปเล่นในโหมดรถถังในเรท 11.3 เนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะเล่นยากแต่ปรากฏว่ามันเล่นสนุกกว่าที่คิดอีกแฮะนะครับผมตอนแรกผมนึกว่าเครื่องบินมันจะโหดไปเล่นเอาไปต่อสู้กับเครื่องบินมันจะโหดมากๆ แต่โหมดรถถังเนี่ยมันจะเล่นยาก แต่ปรากฏว่าสลับกันเลยครับ ก็คือ โหมดรถถังเนี่ยเล่นสนุกกว่าโหมดเครื่องบินนะครับผมคือระเบิดนู่นนี่นั่นอะไรมันค่อนข้างโอเคนะครับผม แล้วก็มี R73 ไว้ยิงไอ้พวกเครื่องบิน ที่มันมา dogfight ใส่คุณได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นแบบไปเล่นในโหมดเครื่องบินเลยเนี่ย เครื่องบินของฝั่งตรงข้ามมันพร้อมปะทะกันอยู่แล้วนะครับ คือมันใส่เซตมาเป็นพวก Air to Air นู่นนี่นั่นเต็มสูบแต่ถ้าเราไปเล่นในโหมดรถถังเนี่ยเครื่องบินบางลำมันติดระเบิดนู่นนี่นั่นมาเสริมนะครับทำให้ ความสามารถในการต่อสู้ของเขาเนี่ยก็ลดลงพอสมควรนะครับผมก็เลยสนุกในโหมดรถถังกว่าที่คิดไว้นะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้สำหรับ Su-25BM นะครับผมถ้าใครสนใจก็กดไลค์กด Subscribe กันไว้ก็ได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับโอเคครับงั้นผมขอตัวลาไปก่อนละสวัสดีครับ